ในใจข้าเสมอ เรื่องที่ท่านทำเมื่อหลายปีก่อนทำไมถึงไม่ยอมเล่าให้ข้าฟัง อย่าบอกนะ ว่าท่านไม่เคยรักข้า ถ้าหากว่าท่านก็รักข้าเช่นกัน เล่าปีต้องยอมให้เราได้สมใจแน่ มากับข้านะ
หากว่าข้าไม่ยอมไปล่ะ เจ้าจะยังรักข้าไหม ลาก่อน
เจ้าอย่าไปช่วยโจโฉใช่นะ
วางมีดซะ
ถ้าหากว่าข้าไม่ได้รักท่าน ท่านจะเป็นศัตรูกับเล่าปีไหม
เจ้าเข้าใจผิดแล้วนะ
เล่าปีต้องได้ครองแผ่นดินเท่านั้นสันติสุขถึงจะเกิดขึ้น คนอย่างโจโฉน่ะมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง
ใจข้าอยากทำแต่สิ่งที่ดีๆ ข้าไร้ทางเลือกนอกจากต้องฆ่าอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนข้าไร้ทางเลือกจริงๆด้วย ช่วยบอกพี่เล่าปีด้วยว่า กวนอูตายแล้ว
ข้าขอโทษ
จะไม่ต้องขอโทษหรอก ไม่ต้องเสียใจด้วย ข้าไม่มีวันยอมให้พี่เล่าปีต้องผิดหวังแน่ โชคดี
ใต้เท้า ดูดีไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม วีรบุรุษยังไม่วายตายเพราะหญิงงาม อย่าเร่ง
เออ
ผมกันใต้เท้าผมกันใต้เท้าผมกันผมกันใต้เท้า เฮ้ย เจ้าสั่งการเหรอ เจ้าใช่ไหม ฆ่ามัน
ข้าเป็นคนสั่งเอง ท่านโจโฉ ปล่อยวางเรื่องกวนอูซะเถอะไม่งั้นโลกไม่สงบสุขแน่ ไม่คิดว่าข้ากล้าฆ่าเขาใช่ไหม
อืม ถ้างั้นก็ลงมือสิ ไม่งั้นนับจากนี้ไป โลกเรา จะไม่มีวันสงบสุข
<laughs> ได้ ข้าต้องฆ่าเขาแน่นอน
ฝ่าบาทรีบเสด็จเถอะ
เป็นไปไม่ได้
จะเป็นต้องฆ่าข้าใช่ไหม
องค์การบังคับ
องค์การอย่างนั้นเหรอ องค์การบังคับเหรอ แม้ต้องแลกด้วยชีวิตเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ชีวิตข้าไม่ได้อยู่ในกำมือข้า ท่านก็ไม่ต่างจากข้าหรอก
เออ กวนอูอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากกว่านี้เลยนะ หลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้นะใครขวางข้ามันต้องตาย
ใครบังอาจแต่ต้องเขาตายสถานเดียว แม่ทัพกวน เลิกราสักทีเถอะ
จักรพรรดิใจชั่ว องค์การบังคับอย่างนั้นเหรอตายซะเถอะจักรพรรดิใจชั่ว เฮ้ย
หยุดนะ
ข้าคือประกาศสิทธิ์เจ้าฆ่าข้าไม่ได้
จะมีประกาศสิทธิ์แต่ข้ามีดาบ
กวนอู เจ้าจะฆ่าองค์จักรพรรดิไม่ได้ มิฉะนั้น ความโกลาหลจะบังเกิดขึ้นทั่วโลก ผู้คนจะต้องล้มตายกันอีกเยอะเจ้าเข้าใจบ้างหรือเปล่า สำหรับแค่สตรีนางหนึ่งที่ไม่ได้รักเจ้าเลย เจ้าประชดโลก นางเป็นพี่สะใภ้เจ้าผู้หญิงของชายอื่นถ้ายังอยู่นางจะทำอะไรให้เจ้าได้ ข้าให้สัญญาเจ้า วันใดโลกสงบสุขข้าจะฆ่าจักรพรรดิโฉดด้วยตัวเอง และข้าก็เป็นคน รักษาคำพูดด้วย
โจโฉ โลกใบนี้ มันไม่สงบสุขก็เพราะท่านนั่นแหละ พี่สะใภ้ ไปกันเถอะนะ นานถึงเจ็ดปีที่กวนอูร่วมรบเคียงข้างเล่าปี่กับอาณาจักรเว่ยและหวูคู่อริจีนกลายเป็นนรกบนดิน ยี่สิบปีต่อมาเว่ยและหวูโจมตีกองทัพของกวนซึ่งกำลังรอกำลังเสริม พวกเขาสู้จนคนสุดท้ายกวนอูถูกจับได้และถูกฆ่าศีรษะถูกส่งไปให้โจโฉ
อืม อืม วันนี้ข้าต้องการให้ทุกคนรับรู้ว่า มันคือฝูงหมาป่าในคราบของลูกแกะที่ปลอดชีวิตกวนอู
แต่เท้าคงหมายถึงซุนกวนแห่งหูใช่หรือไม่
ซุนกวนเป็นเพียงแค่ผู้กระทำ ยังมีทั้งเล่าปี ไหนจะเตียวหุย ข้าต้องการให้ทุกคนทราบไว้ คือพวกเขา ที่ร่วมกันฆ่าท่านกวน
เห็นทีคราวนี้ คงเลี่ยงการนองเลือดไม่ได้
ถูกต้องแล้ว ไม่มีกวนอูชัยชนะก็แทบ ไม่มีทางเป็นไปได้ ทำนายล่วงหน้ายากมาก
ไม่นึกเลยว่าขนาดตายไปแล้ว เขายังถูกท่านใช้อีกจนได้
อืม ข้าไม่เคยบอกว่า ข้าคือลูกแกะนี่
โจโฉจัดพิธีฝังศีรษะของกวนอูหวังปลุกปั่นสงครามระหว่างฉู่และหวู หวูจัดพิธีศพกวนอูอย่างสมเกียรติและสร้างโบสถ์อุทิศให้แก่เขาทว่าความเป็นพันธมิตรกลับล่มสลายหลังจากให้เกียรติแก่กวนอูแล้วเล่าปี่ก็ยกทัพโจมตีหวูอีกคราครั้ง
他去征程，迢迢路，多少里，他过五关斩六将是传奇，顶天立地纵横在岁月里。他一生孤独英雄记。望断天涯，是谁在陪朝夕？我在这里守望着他回忆。他留草影，心在海，问自己，读春秋懂得是情意。为兄弟奔东西，千里走单骑。儿女情不能断，桃园结义，金莲已藏心里，有缘却无缘在一起。一缕青丝缠在我和他的梦里，爱不尽，却相依。爱的战场，谁的荆棘？单刀赴会，硝烟散去，爱的诗意。风雨之际，最爱杀机。我的爱，他用去翻天覆地。千里走单骑，他留在我梦里。望断天涯，是谁在陪朝夕？我在这里守望着他回忆。他留草影，心在海，问自己，读春秋懂得是情意。为兄弟奔东西，千里走单骑。儿女情不能断，桃源结义，金莲已藏心，有缘却无缘在一起，一缕情丝缠在我和他的梦里，爱不起。去向你，爱的战场，谁的荆棘？但当风会笑颜散去，爱的誓言，风雨之际，最爱设计，我的爱，它远去翻天覆地。